สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Wealth Insight ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2563 ก็มาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจและการลงทุนกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะการติดตามข่าวสาร เรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 กันอยู่เหมือนเดิมนะคะ และดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยยังคงน่ากังวลอยู่ตอนนี้ในหลายประเทศเนี่ยเริ่มประกาศขอความร่วมมือจากประชาชน ให้พยายามงดกิจกรรมที่ต้องออกมารวมตัวกันในปริมาณมากๆ และให้อยู่กับบ้านนะคะ หรือถ้าจะออกมาก็ขอให้รักษาระยะห่าง 1-2 เมตร หรือที่เรียกว่า social distancing นะคะ ส่วนในบางประเทศเนี่ยก็มีการสั่งล็อกดาวน์ในบางพื้นที่อีกด้วย งั้นเรามาเริ่มกันที่มาตรการล็อกดาวน์หรือว่าการปิดพื้นที่ในแต่ละประเทศนะคะ มาเริ่มกันที่บ้านเราค่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพสั่งปิดสถานที่เสี่ยงในกรุงเทพ 26 ประเภทค่ะ เป็นเวลา 22 วัน ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาจนถึง 12 เมษายน ซึ่งเป็นมาตรการเพิ่มเติมเพื่อหยุดการแพร่กระจายของเชื้อ COVID-19 เนื่องจากสถานการณ์การระบาดเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง สถานที่หลักๆที่ปิดก็เช่นห้างสรรพสินค้านะคะ แต่จะยกเว้นในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยา ร้านอาหารขายได้เฉพาะให้ซื้อกลับนะคะนอกจากห้างสรรพสินค้าที่ถูกสั่งปิดเนี่ยยังมีสปา สนามกอล์ฟ ร้านเสริมสวยอีกด้วย แต่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยยังคงให้เปิดบริการตามปกตินะคะ เพียงแต่เน้นย้ำให้หมั่นทำความสะอาดมากขึ้น ส่วนอีก 5 จังหวัดปริมณฑลค่ะ มีคำสั่งประกาศปิดสถานที่ต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่การปิดของแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกับพื้นที่ของกรุงเทพ เช่นจังหวัดนครปฐมค่ะ ให้มีผลตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมถึง 31 มีนาคม ส่วนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีผลตั้งแต่ 22 มีนาคมถึง 12 เมษายน โดยการสั่งปิดสถานที่ต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับในกรุงเทพนะคะ ก็คือการสั่งปิดห้างสรรพสินค้า ยกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายยา ร้านอาหารให้จำหน่ายเฉพาะนำกลับ แล้วก็ให้ปิดตลาด และก็ตลาดนัดนะคะ ยกเว้นส่วนที่จำหน่ายอาหารสด อาหารแห้ง อาหารปรุงสำเร็จ ส่วนที่เพิ่มเติมก็คือให้ปิดโรงเรียน แล้วก็สถานที่ฝึกสอนกีฬาทุกชนิดรวมถึงบ่อตกปลา บ่อตกกุ้ง หรือกิจกรรมประเภทเดียวกัน ในส่วนของสาขาธนาคารในห้างอะค่ะ ล่าสุดเนี่ยได้ทยอยออกมาประกาศปิดให้บริการกันบ้างแล้วนะคะ สำหรับโซนพื้นที่ที่ถูกชัตดาวน์ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ธนาคาร CIMB ไทยค่ะ มาดูที่ฝั่งอเมริกาบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ย มีผู้ติดเชื้อเนี่ยครบทั้ง 50 รัฐแล้วนะคะ โดยเฉพาะนิวยอร์กค่ะ มีตัวเลขสูงถึง 2 ใน 3 ของทางประเทศสหรัฐทำให้ทางการมหานครนิวยอร์กประกาศปิดโรงเรียนทั่วเมือง รวมไปถึงปิดบาร์แล้วก็ร้านอาหารด้วย นอกจากนี้ยังมีรัฐแคลิฟอร์เนีย โอไฮโอ นิวเจอร์ซีย์นะคะ ที่ประกาศด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากนี้น่าจะมีการประกาศเพิ่มเติมในอีกหลายรัฐนะคะ ถ้าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าสหรัฐตอนนี้เนี่ยค่ะยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุ 30,000 คนไปแล้วนะคะแล้วก็ทางด้านนายทรัมป์เนี่ยมีการสั่งปิดชายแดนทั้งทางด้านเหนือแล้วก็ใต้ของประเทศนะคะโดยทางเหนือเนี่ยจะติดกับประเทศแคนาดาส่วนทางใต้เนี่ยก็จะติดกับเม็กซิโกนะคะ ในฝั่งของสหภาพยุโรปค่ะรัฐบาลของประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยค่ะมีมติปิดพื้นที่ชายแดนทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนจากประเทศอื่นๆเนี่ยเดินทางเข้าไปเป็นเวลา 30 วันนะคะโดยมีเป้าหมายที่จะควบคุมการแพร่ระบาดส่วนการเดินทางของพลเมืองชาว EU จะยังคงได้รับอนุญาตนะคะแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะไม่บังคับใช้กับบุคลากรทางการแพทย์การขนส่งยาแล้วก็สินค้าประเภทต่างๆโดยประธานคณะกรรมาธิการยุโรปซึ่งเป็นองค์การบริหารของ EU เนี่ยกล่าวว่าข้อเสนอในการปิดพื้นที่ชายแดนได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากประเทศสมาชิกโดยแต่ละประเทศค่ะให้คำมั่นว่าจะเริ่มดำเนินการในทันที ทั้งนี้ให้ผ่อนคลายกฎระเบียบสำหรับการลำเลียงสินค้าเข้าออกในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการควบคุมการแพร่ระบาด ในฝั่งของอังกฤษนะคะนายบอริสจอนสันค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศปิดทั้งประเทศเลยค่ะแล้วก็ขอให้ประชาชนทำงานที่บ้านพร้อมทั้งสั่งให้ร้านกาแฟบาร์แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยปิดทำการนอกจากนี้ยังสั่งปิดโรงเรียนในอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนืออย่างไม่มีกำหนดด้วย สำหรับสิงคโปร์นะคะก็ไม่ได้เป็นการประกาศปิดประเทศนะคะเพียงแต่ให้ผู้ที่มีประวัติการเดินทางมาจากประเทศในย่านอาเซียนรวมถึงญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อังกฤษเนี่ยค่ะต้องกักตัวเองภายในที่พักอาศัยเนี่ยเป็นเวลา 14 วัน หรือที่เรียกว่า self quarantine นะคะมาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้กับชาวสิงคโปร์รวมถึงผู้ที่พำนักในสิงคโปร์ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วย คราวนี้เรามาดูมาตรการต่างๆนะคะทั้งนโยบายการเงินแล้วก็การคลังของแต่ละประเทศที่มีเพิ่มเติมเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้นะคะเริ่มที่ไทยค่ะตลาดทุนนะคะก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าใน ช่วง2สัปดาห์ก่อนเนี่ยบ้านเราก็ตลาดหุ้นเนี่ยก็เจอ circuit breaker ไปถึง2วันติดนะคะ ทางด้านนายภากรปีตธวัชชัยเนี่ยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้ปรับปรุงเกณฑ์การกำหนดราคาเสนอซื้อขายสูงสุดและต่ำสุดนะคะหรือที่เรียกว่า ceiling แล้วก็ floor เนี่ยของตราสารการลงทุนต่างๆเหลือ 15% นะคะจากเดิม 30% นอกจากนี้ยังได้ปรับเกณฑ์การหยุดซื้อขายโดยอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า Circuit Breaker ค่ะเป็นการชั่วคราวนะคะใน3ระดับก็คือระดับที่1ค่ะหากดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลง 8% นะคะหยุดพักการซื้อขาย30นาทีแล้วก็หลังเปิดซื้อขายรอบใหม่เนี่ยหากดัชนียังลงไปอีกจนแตะ 15% เนี่ยจะหยุดซื้อขาย30นาที และหากดัชนีปรับตัวลงไปที่ 20% เนี่ยค่ะจะหยุดพักการซื้อขาย60นาทีเดิมที่มีระดับ จากเดิมที่มี2ระดับนะคะโดยการปรับเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยจะมีผลตั้งแต่วันที่18มีนาคมจนถึง30มิถุนายน63ก็เป็นมาตรการเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับเกณฑ์ short sell ไปแล้วนะคะแต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังคงมีความผันผวนสูงอยู่ มาดูด้านตลาดเงินกันบ้างนะคะ ในวันศุกร์ที่ 20 มีนาคมค่ะ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ค่ะ ได้มีการประชุมนัดพิเศษ เพื่อประเมินผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดโควิด -19 นะคะ ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจไทย ซึ่งคาดว่าค่อนข้างส่งผลกระทบรุนแรง แล้วก็จะใช้เวลาอีก ระยะหนึ่งเลยค่ะ กว่าที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ทางคณะกรรมการค่ะ จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% นะคะ จาก 1% เนี่ยสู่ระดับ 0.75% ต่อปี โดยให้มีผลในวันที่ 23 มีนาคม 63 เพื่อลดภาระดอกเบี้ยของลูกหนี้ แล้วก็บรรเทาปัญหาสภาพคล่องในตลาดการเงิน โดยจะเกิดผลต่อระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็ต่อเมื่อสถาบันการเงินนะคะ จะต้องมีบทบาทเชิงรุกในการช่วยแก้ปัญหานอกจากนี้ทาง Bank ชาติได้อัดฉีดสภาพคล่องในตลาดพันธบัตรนะคะ ผ่านการเข้าซื้อพันธบัตรภาครัฐทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดพันธบัตรไทยค่ะมีความผันผวนสูง โดยในวันที่ 19 มีนาคมเนี่ยเข้าซื้อพันธบัตรประมาณ 45,000 ล้านบาท รวมเป็นยอดการเข้าซื้อตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 มีนาคมเนี่ยกว่า 100,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะผู้ว่า Bank ชาติค่ะนายวิรไทสันติประภพได้เปิดเผยว่าตลาดการลงทุนในช่วงที่ผ่านมามีความผันผวนสูงขึ้น เนื่องจากสภาพคล่องในตลาดที่ลดลง โดยเฉพาะตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชน แล้วก็กองทุนรวมตราสารหนี้ โดยมีผู้ถือหน่วยบางส่วนค่ะ เกิดความกังวลแล้วก็ไปเร่งไถ่ถอนหน่วยลงทุน ซึ่งการเทขายสินทรัพย์ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยได้ส่งผลซ้ำเติมตลาด โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สภาพคล่องเนี่ยมีจำกัดนะคะ จึงส่งผลกระทบต่อมูลค่าของหน่วยลงทุนด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อลดความกังวลค่ะ จึงได้ออกมาตรการเร่งด่วนใน 3 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกเนี่ยมีการจัดตั้งกลไกพิเศษค่ะ เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับกองทุนรวมผ่านธนาคารพาณิชย์ โดยที่ Bank ชาติเนี่ยอนุญาตให้ธนาคารพาณิชย์ค่ะ สามารถเข้าซื้อหน่วยจากกองทุนรวมตลาดเงิน แล้วก็กองทุนรวมตราสารหนี้ที่เป็นกองทุนเปิดนะคะ โดยที่ธนาคารพาณิชย์สามารถนำหน่วยลงทุนเหล่านี้มาเป็นหลักประกันเพื่อขอสภาพคล่องกับ Bank ชาติได้ ขณะที่กองทุนดังกล่าวค่ะ จะมีมูลค่ารวมกันมากกว่า 1 ล้านล้านบาท มาตรการที่ 2 ค่ะ หุ้นกู้เอกชนที่จะมีการครบกำหนดไถ่ถอน แล้วต้องการต่ออายุนะคะ หรือที่เรียกว่า rollover เนี่ยหากระดมทุนได้ไม่ครบ โดยจะมีกองทุนเนี่ยเข้ามาเสริมในส่วนที่ขาดนะคะ เพื่อให้ผู้ออกหุ้นกู้ค่ะ สามารถ rollover ได้ ซึ่งกองทุนดังกล่าวเนี่ยจะถูกจัดตั้งขึ้นมาโดยความร่วมมือจากสมาคมธนาคารพาณิชย์นะคะ สมาคมธุรกิจประกันภัย ธนาคารออมสิน แล้วก็กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.นะคะ ซึ่งกองนี้จะเรียกว่าเป็นกองทุนเสริมสภาพคล่อง มาตรการสุดท้ายนะคะก็คือกลไกการดูแลตลาดบอนด์ค่ะ หากพบว่าขาดสภาพคล่องเนี่ย Bank ชาติเนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปดูแลนะคะ มาดูด้านเศรษฐกิจบ้านเรากันบ้างนะคะ จากผลกระทบที่มีการปิดห้างสรรพสินค้า แล้วก็ธุรกิจต่างๆ ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ซึ่งอาจทำให้มีคนตกงานนะคะ ทางหน่วยงานประกันสังคมเนี่ยออกมาตรการช่วยเหลือทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง โดยปรับเพิ่มสิทธิกรณีว่างงานค่ะ โดยขยายความคุ้มครองกรณีภัยอันเกิดจากโรคที่แพร่ระบาดนะคะ หากผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างเนี่ยไม่ให้ทำงานประกันสังคมเนี่ยจะจ่าย 50% เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วัน ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยจะจ่าย 50% เป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วันนะคะ อีกทั้งยังลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนนะคะ คงเหลือ 4% เป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ ข้ามมาดูฝั่งที่สหรัฐกันบ้างนะคะ รัฐบาลก็คือเตรียมจะส่งเช็คเงินสดให้ชาวอเมริกันนะคะ ครัวเรือนละ 1,000 ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ 32,000 บาท โดยจะใช้เงินทั้งหมดเนี่ยราว 2.5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนเฟดค่ะ หลังจากปรับลดดอกเบี้ยไปก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องมาดูแลเรื่องค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ จากความต้องการเข้าถือเพื่อเป็นสภาพคล่องนะคะ ก็ต้องบอกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยถือเป็น safe haven นะคะ โดยเฟดค่ะจะทำ swap กับธนาคารกลางทั่วโลกนะคะ ในวงเงินสูงสุด 60,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อเสริมสภาพคล่องแก่ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ ในฝั่งของยุโรปนะคะ ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยประกาศโครงการใหม่ในการซื้อหลักทรัพย์ของภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ วงเงินรวม 7.5 แสนล้านยูโรนะคะ หรือราวๆ 8 แสนล้านดอลลาร์ ส่วนอังกฤษนะคะ นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันค่ะ ประกาศจะจ่ายเงินให้แก่ผู้ว่างงานในสัดส่วน 80% ของเงินเดือนที่เคยได้นะคะ หรือวงเงินไม่เกิน 2,500 ปอนด์ ประมาณ 100,000 บาทนะคะ เป็นเวลา 3 เดือนค่ะ โดยช่วยบรรเทาผลกระทบจากการชัตดาวน์ประเทศนะคะ ในส่วนธนาคารกลางอังกฤษหรือ BOE เนี่ยค่ะ ได้มีมติเป็นกรณีฉุกเฉิน ให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก 0.15% นะคะ สู่ระดับ 0.1% ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ และประกาศทำ QE เพิ่มอีกจำนวน 2 แสนล้านปอนด์ นะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกประเทศทั่วโลกอะค่ะ ต่างออกมาตรการมารับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะ กันอย่างเต็มที่ก็หวังว่าเราทุกคนนะคะ จะสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกประเทศเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Wealth Insight ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ